ข้าวแกง ในโต้ง ดูกันนะครับว่ามันจะมีอะไร เยอะไหม โอ้ยำลูก ขีดละสี่สิบปลาหมึก
ไก่ทอดน่ากิน
ข้าวโพดไก่ทอดเหรอ
ไม่ต้องทอดเอง
ฮะ
กินในนี้ก็ได้ไม่ต้องทอดเอง
<laughs>
กินเดี๋ยวก็หายอยาก
อันนี้ไก่ย่างบางตาลมั้งนี่ ใช่ไก่ย่างบางตาล
มาอีกแล้วครับโค้กเขย่าครับโค้กเขย่าครับ
โอ้วุ้น ขนมจีนน้ำยาจ้า อย่าอยู่กับก๋วยเตี๋ยวหมูนะจ๊ะ
อ่ะกินเองไม่อยาก
<laughs> มีปลาโป่งนะ
ก็โหลก็โหลก็โหล เสิร์ฟตรงเนี้ย
อืม ยิงปืนจุกลม
จัดไปหยุดตั้งแต่
ฮะ
แปดมกรา
โอ้ หยุดยาว
กลับบ้านนี่สะใจเลย
บิงโก
เลือกได้ทางร้านครับรอบนี้นะฮะตัวยักษ์ตัวใหญ่นะครับ มีไหม
อืม
รอบนี้เป็นรางวัลใหญ่นะครับเลือกได้ทั้งร้านนะครับสำหรับรอบนี้นะฮะรางวัลใหญ่เลือกได้ทั้งร้าน
ระบายสีตุ๊กตา น่าจะมีแถบ
ดูดีๆมีระวังนะครับ
ไม้สีครับสีเมจิกไม่ได้มีอีกมากมายขายกันเพียงสิบบาทสิบบาทเท่านั้นครับมีโอกาสแล้วก็ขอเรียนเชิญตามกระแสเสียงมาเลยครับของถูกอยู่ด้านนี้ทุกอย่างสิบบาทจะเอาสักกี่ชิ้นกี่ห่อก็ได้นะครับเราขายเพียงชิ้นละสิบบาทสิบบาท
งวดที่แล้วก็มีใช่ไหมทุกอย่างสิบบาท ฮะ
คนน้อยเราก็แจกนะครับสำหรับรอบนี้นะฮะคนน้อยเราก็แจก
เท่านั้น จิ๊กซอว์เราก็มีเลือกกันมากมาย ยางมัดผมโบผูกผมกิ๊บเล็กกิ๊บใหญ่ที่คาดผมแบบผ้าแบบลวดแบบพลาสติกเราก็ขายเพียงชิ้นละสิบบาทนะครับสิบบาทเท่านั้นที่หนีบผมของเด็กของผู้ใหญ่มีหลายแบบให้เลือกหรือจะเป็นหวี
เอากล้วยไปด้วยเลย
หวีใหญ่ สามด้ามสิบบาทหวีเล็กสี่ด้ามสิบบาทหวีสับหวีเสนียดเราก็มีกระเป๋าใส่สตังค์กระเป๋าใส่ดินสอสร้อยคอสร้อยแขนแหวนตุ้มหูสามคู่สิบบาทสิบบาทเท่านั้นครับหรือว่าจะเป็นทางด้านของดินสอเขียนคิ้วที่ดัดขนตาผ้าเช็ดหน้า
กล้วยกล่องน้ำอ่ะ เออ เหมือนจะเอาไป กล่องอะไรสักอย่างอ่ะแต่นึกไม่ออก สีอะไรก็ได้แบบ
กระจกกรรไกรเข็มพร้อมด้ามอยู่ในชุดเดียวกันเราก็ขายเพียงสิบบาท
รอบนี้เหมือนเดิมนะครับตัวใหญ่ตัวยักษ์นะครับตัวใหญ่ตัวยักษ์สำหรับรอบนี้นะฮะ
สิบบาทครับ สิบกางเกงเข็มกลัดสายยางรัดผม พวงกุญแจ
วันนี้กอง
เหมือนเดิมนะครับ
กรอบรูปเทปใสเทปพัน
กองไข่
เลือกได้ทางร้านนะครับสำหรับรอบ
สายไฟกาวสองหน้า
อะไรก็ได้เหอะ
นี้นะฮะ
กาวตราช้างน้องนี่แหละครับมาเลือกจับเลือกดูเลือกชมกันก่อนทุกอย่างสิบบาทสิบบาทรีบรีบกันหน่อยครับมา
แจกแล้วนะครับ
แข็งอยู่นะ
ก่อนได้ก่อนเพราะเวลาจำหน่ายของเรามีไม่มากนะครับจะให้พ่อแม่พี่น้องมาดูตัวสินค้ากันเสียก่อนนะครับถูกใจก็ซื้อกันไปไม่ถูกใจไม่ว่ากันนะครับ
ยี่สิบบาท ปลาโป่ง สองดอกหนึ่งดอก โอ้นี่อยู่ ลูกบอล ดาวหาย หน้ากาก บ้านลม อันนี้
เดี๋ยวได้เลยเข้ามาดูกันได้พี่ปลาดาวตกนี่ไงเราปลาไงดูนะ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 ปลาแค่ดาวตกพี่แต่อย่าให้กระป๋องตก
ปลาดาวตก
เอาถ้าหล่นอย่างนี้ไม่ได้ไงเราไปเรียนแบบอย่าขึ้นไปอย่างนี้ ลูกบอลมันลอยขึ้นไปเลย พี่เคยเล่นยังลองปลาดูไหมล่ะที่สองลองไม่เจอ
ทางพวกน้องแมนเนี่ย ช้อนปลาเนี่ย
คุณพ่อแม่พี่น้องยากครับ
นี่คือสิ่งที่เพิ่มมาใช่ไหม นี่เหรอบิงโกฮะ
เสียงครับได้ยินเสียงแล้วนะครับมาดูสินค้าดีๆที่เราขายกันในราคาเดียว
บิงโก
สิบบาทสิบบาทนะครับนี่ท่านที่มีหม้อมีฝากะละมังที่มันรั่วนะครับต้องการที่จะปะเรามีที่ปะหม้อปะกะละมังฝาสังกะสีเป็นตัวแทนในบ้านในชุมชนนะครับ มาเลือกจับเลือกดูเลือกชมกันก่อนทุกอย่างสิบ
รอบนี้เหมือนเดิมนะครับแจกตัวใหญ่เลือกได้ทางร้านนะครับสำหรับรอบนี้บิงโกเกมนะฮะเลือกได้ทางร้านนะครับ
สิบบาท มาก่อนได้ก่อนเพราะ
โอ้โห กิฟต์ช็อป
ถ้าไม่เข้าใจวิธีการ
น้ำหอม
นี่นะครับป้าย
เสื้อผ้า ชานมบุกก็ป่ะ อันละสิบบาท อันนี้ก็จะเอาน้ำแข็งเติม แต่น้ำแข็งก็เทจ๊อกจ๊อก หมูโต หมึกว่าหมึกว่า หมึกย่าง ไม้สิบบาท เอาเอาเอา เอา เออแล้วก็หนวดด้วย สองอันก็ได้สองไม้ก็ได้ แล้วก็กินหนวดปะ ไม่รู้ดิข้างล่างนี่มันสิบบาทใช่ปะเออ เออก็ได้ นมปั่น สามสิบ ทาร์ตไข่ สิบฟรีหนึ่งทาร์ตไข่ โอ้ยนี่ก็มี นี่ก็หมึกย่างเหมือนกัน อุ้ย อันนี้เป็นตัวอันนี้เป็นตัว อันนี้เป็นตัวครับ ช้าๆครับ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ ยำ ไม่รู้ นี่ก็คือสิ่งที่ แปลกไปจากปกติใช่ไหม ที่เหลือก็น่าจะ เหมือนเดิมทั่วไปที่มีอยู่แล้ว โอ้พวกนี้พวกนี้น่าจะปกตินะ นั่งตรงสุริยา กาแฟ ซาลาเปาหมูโถ ก๋วยเตี๋ยว เออ ฮะ เออ ใช่ป่ะซื้อหอยทอด อันนี้ก็ปกติแหละ ซื้อหอยทอดไปด้วยก็ได้ หอยทอดผัดไข่ โก้พัชรุ หอยทอดผัดไทยนายชวนเจ้าเก่าตลาดน้ำวัดไซ โย่งสาคู เดี๋ยวจะไปเรื่อย มันเกลียว ไข่หมึก สายไหม เออ เออ ปลาหมึก
พรุ่งนี้หมดค่ะกินได้
ใช่ สนใจอยู่ นี่ก็ชิ้นละสิบบาทเหรอ
ใช่ เหมือนไอ้นี่เลยที่นู่นอ่ะ แต่รสชาติจะอร่อย
ได้เลยจ้า
ไม่รู้ลองได้นะ
ครับ
อันนี้ก็ชิ้นละสิบบาทเหมือนกันเหรอครับ
ป้ายหมดเลยจ้าฝั่งนี้ราคาตามป้ายจ้ะพี่
เอาอันนี้สองชิ้น
สองชิ้นนะพี่
อันนี้ก็สิบบาทเนาะ
ที่ป้าจ้ะชิ้นใหญ่ๆเลยพี่
เอาอันนี้สองชิ้น ใบเตย
สีอะไร
กับกาแฟ กาแฟ
ขายประจำหรือแค่เฉพาะมีงานคะ
อ๋อพร้อมมีงานครับถ้าร้านประจำอยู่ตลาดเดินเล่นครับ
ที่
นี่ไงหน้าเดอะมอลล์อะ
ตลาดเดินเล่น
อ๋อ
ตรงข้ามหน้าเดอะมอลล์ครับ ตรงนั้นจะมีร้านประจำอยู่ ครับ
อันนี้ก็ เหมือนคุ้นๆนะ อันนี้ก็ปกตินะ
ว่าเดี๋ยวมันก็หายร้อน
บ้าบ้าบ้า